ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ตลอดจน เนื้อหาสรุปและก็แนวข้อสอบ มาพูดคุยให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการอยู่ได้ รับชมรับฟังกัน สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ เรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันก็จะเป็นในส่วนของ ความรู้ทั่วไปนะครับ ซึ่งก็จะ เก็บข้อมูลออกมาในส่วนของ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันที่บันทึก คลิปนี้ก็เป็นวันที่ สิบ สี่ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีนี้เราไปดูกันในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง I ไอ พี ซี ซี คืออะไรนะครับ ในส่วนของชื่อย่อ ไอ พี ซี ซี เนี่ยนะครับ ณ ปัจจุบันถือได้ว่าเป็นองค์กรระหว่างประเทศ หรือหน่วยงานระหว่างประเทศที่มีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า หน่วยงานเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพ ภูมิอากาศของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็กำลังหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ พี ซี ซี คือคณะกรรมการระหว่างรัฐว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ของสหประชาชาตินะครับ ก็คือเป็นหน่วยงานย่อยหน่วยงานหนึ่งขององค์กรสห สหประชาชาติ ต่อไปข้อที่สอง เที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และถูกฆ่าตาย คือนักท่องเที่ยวจากประเทศใดนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น ข่าวซึ่งสร้างความ เสียหายนะครับให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือเรารัฐบาลนะครับต้องการที่จะแก้ไขปัญหา ผลกระทบ ทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยการกำหนดให้มีโครงการภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยสามารถเข้ามาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้นะครับ แต่ก็มี การเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ นั่นก็คือการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตนะครับ ก็คือนางสาว นิโค โซเวน ไวส์กอปนะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์ ต่อไปนะครับ องค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ชี้ว่าเขื่อนขนาดใหญ่ที่จีนลงทุนสร้างเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าในประเทศใด เป็นหายนะทางมนุษยชน สร้างเขื่อนแต่เป็นหายนะทาง มนุษยชนนะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ สำหรับข้อนี้คำตอบก็คือประเทศกัมพูชานะครับ เหตุที่องค์กรสิทธิมนุษยชนหรือ Human Rights Human Rights Watch นะครับได้ชี้ว่าเขื่อน ที่สร้างขึ้นในประเทศกัมพูชาซึ่งสร้างโดยประเทศจีนเนี่ยนะครับเป็นเขื่อนที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ที่มันเป็นการ ไปกระทบกระเทือนต่อ สิทธิมนุษยชนนั่นก็คือ การสร้างเขื่อนดังกล่าวนะครับไม่มีการ ก็เรียกอะไรศึกษาผลกระทบนะครับแล้วก็ไม่ยอมแก้ไขปัญหาให้กับ ประชาชนในบริเวณโดยรอบที่ ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนดังกล่าว ประเด็นต่อไปนะครับ ผู้ที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ที่ญี่ปุ่นคือใคร ผู้ที่ได้เหรียญทองนะครับที่มีอายุน้อยที่สุดในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นคือใครตรงนี้ตกคำว่าอายุน้อยที่สุดไปนิดหนึ่งนะครับคำตอบก็คือโมมิจิ นิชิยะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่ง มีอายุเพียงแค่สิบสามปีได้เหรียญทองจากการแข่งขันสเก็ตบอร์ด นะครับ เป็นต่อไป อยู่ที่กีฬาโอลิมปิกเช่นเดิมนะครับกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนสองพันยี่สิบ มันเป็นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนของปีสองพันยี่สิบนะครับแต่ว่าการแข่งขันก็ถูกเลื่อนกันมาแข่งขันในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนื่องจาก โควิดนะครับ เป็นการแข่งขันครั้งที่เท่าไหร่คำตอบก็คือครั้งที่สามสิบสอง นะครับกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนสองพันยี่สิบสี่มีใครเป็นเจ้าภาพ นะครับนั่นก็คือกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกสี่ปีข้างหน้านับจากปีสองพันยี่สิบนะครับ ประเทศเจ้าภาพก็ได้แก่ประเทศฝรั่งเศส ต่อไปนะครับประเทศใดเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬา โอลิมปิก ครั้งล่าสุด ประเทศที่เป็นเจ้าเหรียญทองคือได้เหรียญทองเยอะที่สุดนะครับก็ได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ได้ไปทั้งหมดสามสิบเก้าเหรียญทองแล้วก็รองลงมาคือประเทศจีนนะครับได้ไปสามสิบแปดเหรียญทองประเทศไทยของเราก็ได้มาหนึ่งเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ ข้อต่อไป กีฬาประเทศใดไม่ยอมกลับบ้าน นะครับไม่ยอมกลับประเทศภายหลังการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ญี่ปุ่น คำตอบก็คืออ่าเป็นนักวิ่งชาวเบลารุสนะครับโดยเหตุผลก็คือ อ่าเขา ต่อต้านในเรื่องของการเมืองด้วยแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของสวัสดิภาพของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า เธอถูก ก็เรียกจะใช้คำว่าบังคับก็ไม่ดีนะครับเธอถูก สั่งนะครับให้ไปลงร่วมในการแข่งขันกีฬาประเภทวิ่ง สี่ร้อย เมตรนะครับเนื่องจาก นักวิ่ง สี่คูณ น่าจะเป็น สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรนะครับเนื่องจากนักวิ่ง คนหนึ่งนะครับในทีม ชาติเบลารุสเนี่ย ถูกตรวจ ไม่ผ่านเรื่องของสารกระตุ้นนะครับก็ต้องการแล้ว เขาเรียกอะไรสมาคมโอลิมปิกแห่งประเทศของเขานะครับก็ได้บังคับให้เธอไปลงแข่งด้วย นะครับแล้วก็อีกเหตุผลนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองภายในนะครับ ก็เธอก็ หนีนะครับไม่ยอมกลับประเทศของตัวเอง คำตอบนะครับก็คือเป็นนักวิ่งนะครับชาวเบลารุส ก็ต่อไปนะครับบริษัทใดประกาศจับมือกับปตท.ของไทยเนี่ยนะครับเตรียมสร้างโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับซึ่ง ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า บริษัท ผู้ผลิตรถยนต์นะครับ หลายค่ายได้มีการถอนตัวออกไปจากประเทศไทยเนื่องจากสาเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ แต่แต่ อันนี้นะครับเป็นบริษัทที่ประกาศร่วมจับมือกับประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะสร้างโรงงานผลิต รถยนต์ไฟฟ้าขึ้นในประเทศไทย นะครับนั่นก็คือบริษัท Foxconn นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก ต้อง มีการ กำหนดไว้ว่าจะสร้างโรงงานผลิตขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คือในในปีหน้าที่จะมาถึงนะนะครับ นะครับกรม.ประกาศให้วันใดของทุกปีเป็นวันจัดประชุมและนิทรรศการแห่งชาติ คำตอบก็คือวันที่ ยี่สิบหก เมษายนของทุกปีนะครับ ก็รับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับก็ ถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชมในคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าเกิด จะสอบในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองทักกันมาดูนะครับเผื่อว่าจะมีไฟล์ข้อสอบ สำหรับการเตรียมตัวสอบ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ